สวัสดีค่ะ Asia Bookie live thailand วันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลนะคะ วันนี้สรุปเรื่องราวข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศค่ะ แล้วก็ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ ไปที่ยูโร fever กันหน่อยค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะยูโรนะคะ ก็ได้มีการเตะค่ะ คู่แรกเริ่มต้นไม่ได้ดึกมาก แฟนๆหลายคนก็ได้ดูกันแบบสบายๆนะคะ ก่อนที่หลังจากนั้นจะเป็นคู่ดึกนะคะ คู่แรกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ในการเจอกันนะคะ ในศึกยูโรคือทีมชาติโปแลนด์ค่ะ จะต้องเจอกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะคะ คู่นี้ก่อนเกมต้องบอกว่าโปแลนด์ค่ะ ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา พวกเขาไม่สามารถเอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้เลยนะคะ แล้วก็ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ เริ่มต้นเกมไม่นานนะคะ พวกเขาก็ได้ประตูค่ะ ขึ้นนำนะคะ เป็นการจุดประกายความหวังเล็กๆค่ะ โดยบุกซานะคะ ก็ยิงประตูให้กับโปแลนด์ค่ะ ขึ้นนำเนเธอร์แลนด์เป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ต้องบอกว่าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ค่ะ ก็ได้ประตูไล่ตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง นะคะ จากโคดี้กักโปค่ะ ที่บอลเนี่ยฉลับแล้วก็เข้าประตูไปนะคะ ท้ายที่สุดค่ะ ต้องบอกว่าการแก้เกมในเกมนี้นะคะ ทางด้านของคูมันกุนซือทีมค่ะ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห เห็นลูกทีมเนี่ย มีโอกาสเยอะแยะมากมายนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่สามารถที่จะทำประตูได้ ก็เลยต้องการนักเตะใครสักคนเนี่ยลงมาเพื่อเป็นตัวเปลี่ยนเกมค่ะ คูมันค่ะ เลือกที่จะเปลี่ยนเอาวาเวคฮอสค่ะ อดีตผู้เล่นของทีม อ่า อดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ลงมา แล้วต้องบอกว่าการเปลี่ยนตัวในครั้งนี้มันได้ผลค่ะ เพราะว่าวาเวคฮอสค่ะลงมานะคะ แล้วก็สัมผัสบอลแรกปุ๊บนะคะ เขาสามารถส่งบอลเข้าประตูทันทีนะคะ ทำให้ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ค่ะ ก็สามารถพลิกมาเฉือนชนะนะคะ โปแลนด์ไปได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ โดยได้ประตูชัยเนี่ยมาจากวอลเวคฮอสในนาทีที่ แปดสิบเก้า นะคะ ซึ่งหลังจากจบเกมนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันมีมีมออกมาค่ะทุกคนค่ะ ปกติแล้วในศึกยูโรเนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วว่ามันจะมีมีมนู่นนั่นนี่มานะคะ ไม่ใช่แค่ยูโรนะ รวมถึงฟุตบอลโลกด้วยนะคะ ทุกคนจำได้ไหมว่าย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะ มันมีมีมออกมาก็คือว่าเลิฟเนี่ยอดีตผู้เล่นทีมชาติเยอรมันใช่ปะเอ้ยอดีตกุนซือทีมชาติเนี่ยอ่าเยอรมันนะคะ เขาก็ได้มีภาพแบบล้วงเป้าตัวเองแล้วเอาขึ้นมาดมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ปีนี้ค่ะต้องบอกว่าในศึกยูโรนะจ๊ะ อ่าคูมันค่ะก็สร้างมีมก่อนใครเลยนะคะ โดยเจ้าตัวค่ะมันมีกล้องไปจับได้เนาะว่าคูมันเนี่ยเอามือนะคะไปแบบเหมือนแคะขี้มูกแคะขี้มูกแคะแคะขี้มูกแคะเสร็จปกติคนแคะเสร็จเนี่ยเขาจะต้องแบบเขี่ยทิ้งเช็ดมืออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ไม่จ้ะเพราะว่าคูมันนะจะเอามือที่เขี่ยเนี่ยยัดเข้าไปในปากเหมือนแบบปึ๊บอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยเป็นมีมที่แบบทั้งสื่อไทยสื่อต่างประเทศรวมถึงแบบทั้งไม่ official แล้วก็ official เนี่ยนะคะเล่นนะคะ เอามีมเนี้ยมาเล่นก็เป็นสีสันในศึกฟุตบอลโลกเอ้ยในศึกยูโรนะคะ ทีนี้ค่ะไปดูบทสัมภาษณ์ของคูมันหลังเกมกันหน่อยนะคะ หลังเกมค่ะ คูมันก็ได้บอกนะคะว่าทุกทีมเนี่ยต้องการฟุตบอลสไตล์ชาวดัตช์นะคะ ต้องการฟุตบอลนะคะสไตล์ที่มีคุณภาพนะคะสไตล์อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาได้บอกอีกด้วยนะคะว่าตลอดระยะเวลาในการเล่นเนี่ยนะคะ คือลูกทีมของเขานะคะ มีโอกาสเยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายเนี่ยไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้นะคะ รวมถึงว่าเขาเองนะคะบอกด้วยว่าคือทีมของเขาเนี่ยคือในครึ่งแรกเนี่ยพื้นนักเตะนะคะหาพื้นที่ในการเล่นได้น้อยมากๆนะคะ ถ้าหากว่านับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเนี่ยเขาคิดว่าทีมเขาเนี่ยควรขึ้นนำด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อหนึ่ง สี่ประตูต่อหนึ่งขึ้นนำไม่ขึ้นนำไม่ได้ไม่พอนะ เกือบที่จะโดนทางด้านของโปแลนด์เนี่ย ขึ้นนำอีกครั้งด้วยนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยการเปลี่ยนเอาวาเวคอสลงมานะคะ มันก็เป็นผลดีนะคะทำให้เอ่อพวกเขาเนี่ยสามารถพลิกเอาชนะโปแลนด์ได้นะคะ ทีนี้ค่ะเจ้าตัวยังได้มีการพูดถึงวอลเวคอร์สอีกด้วยนะคะ ว่าในการซ้อมในการรวมทีมเนี่ยเขาเนี่ยก็มักจะอธิบายหน้าที่ของนักเตะต่างๆนานาเนาะแบบเหมือนประชุมการอธิบายต่างๆนานานะคะ แต่วอลเวคอร์สเนี่ยก็รู้สึกค่อนข้างที่จะไม่พอใจหรือไม่ค่อยแบบอารมณ์ไม่ค่อยไม่ค่อยจะสบอารมณ์เนื่องจากว่าเขาเองก็งงแล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงไม่สามารถที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะคะ แต่การสตาร์ทในเกมนี้เนี่ยมันเป็นการออกสตาร์ทที่ดีของวาเวฮอสซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ทางด้านของคูมันก็ได้บอกนะคะว่าพอมันเป็นแบบนี้มันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่ออกจะสตาร์ทเป็นตัวจริง เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะมันมันเป็นเหมือนกับว่าแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยวาเวฮอสเนี่ยมี passion นะคะมี passion กับเกมมี passion ที่มีความต้องการที่เขาอยากจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอะไรแบบนี้นะคะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของทีมชาติอังกฤษกันหน่อยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะทีมชาติอังกฤษนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยยกให้เป็นตัวเต็งว่าอาจจะเป็นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ก็เจอกับเซอร์เบียนะคะ แต่ต้องบอกว่าโอ้โหคุณภาพเกมผู้เล่นนักเตะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เทรนต์ อาร์โนลด์ผู้เล่นของลิเวอร์พูลค่ะได้ออกสตาร์ทนะคะ ด้วยการเล่นมิดฟิลด์นะคะคู่กับไรซ์นะคะแต่สุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าเกมรับเกมรุกนะคะ เกมรุกของอังกฤษเนี่ยค่อนข้างที่จะฝืดแล้วก็หนืดมากๆเลยนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขานะคะ ก็ได้ประตูขึ้นนำเร็วแหละ แต่มันเป็นประตูชัยนะคะ เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าดูคุณภาพผู้เล่นต่างๆนานาเนี่ยคิดว่าอังกฤษอาจจะชนะด้วยแบบ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะได้เพียงแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นนะคะ ซึ่งประตูนี้ค่ะก็มาจากจูดเบลลิงแฮมนะคะ ที่โขกประตูเข้าไปนะคะ ตั้งแต่นาทีที่ สิบสาม เลยนะคะ แม้ว่าภาพ ฟอร์มโดยรวมของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยยังดูแบบขาดขาดเกินๆนะคะ แต่เจ้าตัวเนี่ยก็พาทีมนะคะ เก็บชัยชนะในการเอาชนะเซอร์เบียได้นะคะ ทีนี้ก็ต้องไปดูแกเรธ เซาเกตแล้วว่าเฮ้ยจะต้องจูนทีมยังไงเพื่อที่จะดึงคุณภาพเกมรุกที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มันแบบว่าเฉิดฉายโจดจรัสได้นะคะอ่าทีนี้ค่ะเราไปที่ทีมชาติเดนมาร์กกันหน่อยนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะเดนมาร์กนะคะจะต้องเจอกับสโลวาเกียนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเกมนี้นะคะสโลวีเนียไม่ใช่สโลวาเกียนะคะสโลวีเนียนะคะก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะทางด้านของอ่าคริสเตียน อีริกเซนนะคะอดีตผู้เล่นที่มีปัญหาเรื่องของหัวใจแบบหยุดเต้นนะคะในแบบว่ายูโรปีแบบว่ายี่ สองพันยี่สิบอะเออนะคะก็ จนระยะเวลาเนี่ยผ่านไปสามกับสี่ปีแล้วเจ้าตัวก็กลับมาลงเล่นในศึกยูโรอีกครั้งนะคะแล้วก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในเกมกับสโลวีเนียเนี่ยเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างเฉิดฉายมากๆนะคะโดยคริสเตียน อีริกเซนค่ะก็ทำประตูให้กับเดนมาร์กค่ะขึ้นนำสโลวีเนียนะคะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่นาทีที่สิบหกเลยนะคะแต่หลังจากนั้นค่ะต้องบอกว่ายาซานะคะก็มายิงประตูดับฝันเดนมาร์กนะคะทำให้เดนมาร์กเนี่ยไม่สามารถคว้าชัยในเกมนี้ได้นะคะทำให้จบเกมนี้ค่ะก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะเราไปที่บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากกันหน่อยค่ะกุนซือทีมอังกฤษไอ้กุนซือทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเอริกเทนฮากค่ะกุนซือทีมนะคะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะโดยพูดถึงนะคะเกี่ยวกับการที่ทางด้านของแจ็ค กรีลิชแล้วก็ทางด้านของลูกทีมเขานะคะอย่างมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยไม่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะคะโดยเขาค่ะก็บอกเลยว่าแบบไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีฟอร์มที่ตกลงนะคะแน่นอนว่าเมื่อคุณมีฟอร์มที่ตกลงเนี่ยการที่จะมีชื่อติดในศึกยูโรหรือมีการชื่อติดในทีมชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้วนะทั้งนี้ค่ะเอริกเทนฮากได้บอกอีกด้วยนะคะว่าในความคิดเขาเนี่ยเขาคิดว่าอังกฤษเนี่ยในปีนี้นะคะมีคุณภาพผู้เล่นที่ดีมากๆนะคะทั้งเกมรุกเกมรับและเขาเชื่อว่าอังกฤษเนี่ยแหละน่าจะเป็นทีมเต็งแชมป์นะคะฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ค่ะและนี่คือกระแสต่างประเทศที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวไหนนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ Asia Bookie Live Thailand ค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้ว